สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการ มูเฟสต์ by Hug Online ทางไทยชัยโย หกสิบแปด เอช ดี กับเราสองคนนะคะ
อ่า
อาจารย์กบแล้วก็พี่หมอเธอค่ะ
ครับผมแล้วก็ทักทายสมาชิกชาวไลฟ์สดด้วยนะฮะที่ตอนนี้กำลังรับชมอยู่นะครับผ่านทางเพจของในห้างไทยชัยโยครับ
หกสิบแปด นะคะ แล้วก็ทางเพจของ
ครับ
Hug Online นะคะ ใครเข้ามาแล้วนะคะ ก็ฝากแชร์กันด้วยนะคะ แล้วก็ใครที่มีคำถามย้ำเหมือนเดิมทุกสัปดาห์เลยทุกวันจันทร์เลยว่า ถ้ามีคำถามถามชัดๆ ก็จะตอบได้ชัดๆ ถามลึกตอบลึก
ถามชัดๆ
ถามกว้าง ตอบไม่ตอบกว้าง ซึ่งก็จะไม่ค่อยมีผลอะไรสักเท่าไหร่
คือ
นะคะ
รายการของเราจะค่อนข้างแปลกกว่าของชาวบ้านนะฮะของชาวบ้านก็จะทายแบบกว้างๆราศีไหนเป็นยังไง
อืม อืม อืมอืม
เกิดวันไหนเป็นยังไง
ค่ะ
อะไรประมาณนี้แต่ของเราไม่ฮะอยากรู้อะไรถามโป๊ะเข้ามาเลยฮะ
อืมถามโป๊ะตอบปะ
ตอบปัญหาเออตอบปัญหากันแบบชัดๆเลย
อ่านะคะ
นะฮะ
ก็
เออ
ชี้ชัดกันไปเลยนะคะ
ครับ
ก็แต่ถ้าอยากดูส่วนตัวก็ตามที่อยู่นี้นะคะ ช่องทางติดต่อใน inbox ของเพจ มูเฟสต์ แล้วก็ ไอ ดี ไลน์ G A Y underscore P A K A M A S หรือว่าจะสแกน คิว อาร์ code ได้เลยนะคะ ใครมีคำถามวันนี้ถามมาได้เลย แต่ถ้าเกิดว่าจะเป็นการดูเบอร์เช็คเบอร์นะคะ บ้านเลขที่ทะเบียนบ้านต่างๆ ได้หมดเลยนะคะก็
ครับ
พิมพ์มาที่ เอส เอ็ม เอส สี่สองสอง หนึ่งหนึ่งเจ็ดเจ็ด หรือว่าเข้ามาในไลฟ์เลยแล้วเราจะตอบให้สดๆกันค่ะฝากแชร์กันด้วย
เออสัปดาห์ สัปดาห์ที่แล้วเหมือนไม่ได้ดูเบอร์กันเลยเนาะใช่ปะ
ใช่
เออ
เพราะว่ามีคำถามเข้ามากันแบบเยอะเรื่องฮวงจุ้ยเป็นหลักนะคะอ้าว
แต่เปิดไพ่กระจายเลยนะสัปดาห์ที่แล้วเนี่ย
โอ้โหไพ่นี่แบบว่าเปิดกันรัวๆมือเป็นระวิง
เออ จับ
ลิงเลย
จับยามกันวุ่นเลยนะฮะสัปดาห์ที่แล้ว
เป็นยังไงบ้างดวงการเงินที่ผ่านมาเขาบอกวันวันอังคารดีวันพฤหัสดี
วันอังคารดี อ่าวันพฤหัสดีเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าฮะ
อ่า อ่าใครที่ดูรายการของเราไปแล้ว
อ่า
feedback มาด้วยนะว่าเออแม่นไม่แม่นอะไรยังไงนะคะ หรือว่าแบบแนะนำ
เออ บอกได้
อย่างแบบบางคนมาถามเรื่องหิ้งพระเรื่องปรับหัวเตียงเรื่องห้องนอนลูกนะคะ
เออ ครับ
ปรับแล้วเป็นยังไงได้ผลยังไงก็บอกให้เราได้รู้ด้วยนะคะจะได้มาอัปเดตกันอยู่เรื่อยๆนะคะ
อ่าถูกต้องฮะ ใช่ครับ
เอาล่ะวันนี้แน่นอนพอเข้ามาแล้วฝากแชร์ด้วยนะใครที่เข้ามาในไลฟ์นะคะฝากแชร์ให้ด้วยนะคะมาใครเกิดวันอะไรกันบ้างเรื่องสำคัญที่เชื่อว่าทุกคนอยากรู้คือดวงการเงินประจำสัปดาห์กันค่ะ
มา โอ้แน่นอนการเงินเนี่ยสำคัญเลย่นะฮะบางคนบอกว่าความรักไม่เท่าไหร่หรอก
ใช ไม่ไม่สนใจเลยก็ได้ขอให้มีเงิน
นะฮะ ไม่มีแฟนไม่มีแฟนอ่ะไม่เป็นไรแต่ต้องมีเงิน
ใช่
มีเงินเนี่ยอยู่ได้
มีเงินอยู่ได้ <laughs> ไม่มีความรักก็เอาไว้ที่หลังได้อะเริ่มจากวันอาทิตย์มีใครเกิดวันอาทิตย์พิมพ์มาเลย
โอเคครับอ่าดวงคนดวงคนที่เกิดวันอาทิตย์นะฮะดวงการเงินของคนที่เกิดวันอาทิตย์สัปดาห์นี้เป็นยังไงบ้างนะฮะมาดูกัน
ค่ะ
ปัตตนิตนุตนุสัปดาห์นี้จะเหน็ดเหนื่อยหน่อยเรื่องของการหาเงินนะครับงานจะหนัก
อืม
นะหรือว่าคนที่ค้าขายนะครับไม่ว่าจะค้าขายอะไรก็แล้วแต่สัปดาห์นี้มือเป็นระวิงเลย
แต่ดีกว่าสัปดาห์ก่อน
ลูกค้าเข้าเยอะนะฮะ
อืม
แต่ความเหน็ดเหนื่อยที่เกิดขึ้นอาจจะไม่ได้หมายถึงเหนื่อยมากและได้เงินมากนะ
ค่ะ
ประมาณนั้นนะครับ
อืม
เรื่องเงินเรื่องเงินไม่เด่น
ค่ะ
แต่เรื่องความงานเยอะเด่น
เออ
คนวันอาทิตย์สัปดาห์นี้ฮะ
อา ก็ดี
ครับ
ก็คิดในแง่ดี ก็ดีที่ยังมีงานให้ทำเยอะ ๆ ดีกว่าไม่มีงานทำ
ดี คือถ้าไม่มีงานอ่ะเงินไม่มาแน่ๆ
ใช
นะฮะแต่นี่ยังมีโอกาสไง
่ ใช่
อ่ะ
อาต่อไปวันจันทร์ค่ะ
คนที่เกิดวันจันทร์ครับสัปดาห์นี้การเงินของคุณเป็นยังไงบ้างสหัชชะปุตตะมรณะอีกแล้วอ่ะ
วันจันทร์เหรออืมไม่เป็นไร
เออมรณะอีกแล้ว มันอาจจะเป็นปัญหาสืบเนื่องมาจากสัปดาห์ที่ผ่านๆมานะฮะ
ๆ อือฮึ
นะเรื่องของการซื้อขายเรื่องของการทำสัญญาก็ยังต้องระมัดระวังอยู่นะครับอาจจะถูกโกงนะ
ค่ะ โอ้โฮ
ให้ระวังไว้ให้ดูดีๆเลยอะ่ะเวลาที่แบบจะตกลงกับใครจะซื้อขายกับใครจะทำสัญญาอะไรกับใครต่างๆต้องดูให้ดีนะฮะ
ค่ะ
พิจารณาให้รอบคอบคนที่เกิดวันอังคารครับดวงการเงินของคุณประจำสัปดาห์นี้ฮะ
<chuckles> ทำไมทำเสียง
หัวเราะก่อนเลย
ทำไมทำเสียงอย่างงั้น
เออสัปดาห์ที่แล้วลาพระไงเอ้ยสุภะสัปดาห์ที่แล้วสุภะสุภะเลยไงดีมาเลยไงแต่มันก็คงไม่มีใครดีตลอดนะเนาะ
อา Yes
สัปดาห์นี้มรณะสหัชชะสหัชชะครับผม
อืม
อาจจะต้องมีเรื่องเสียตังค์และดีไม่ดีจะมีการเดินทางเกิดขึ้นด้วย
อือฮึ
นะครับอาจจะมีเรื่องเสียเงินในที่มันเกี่ยวกับการเดินทาง
อือฮึไปเที่ยว
นะฮะ
อะไรอย่างเงี้ย
หรือว่าในหมู่ของเพื่อนฝูง
อืม
ต่างๆนานานะครับอาจจะมีเรื่องพวกนี้เกิดขึ้นนะครับ
ใครที่เกิดวันอังคารก็แก้เคล็ดได้นะคะ ก็ออกเดินทางเลย ไปเที่ยวอะไรให้เสียเงินน่ะ
เออ
ก ถ้าอยู่กรุงเทพก็อาจจะแบบ เฮ้ย ขับรถไปไหว้พระ
ครับ
วัดต่าง ๆทำบุญก็ได้นะ
เออ
พาลูกไปกินข้าวนอกบ้าน แล้วก็กลับมา อย่างเงี้ยก็ได้
มันแก้ได้มันแก้ได้อ่าอย่างในเคสที่ว่าแบบอยากมีบางคนนะมีบางคนที่เขามาถามดูดวงเนี่ย
อือฮึ
เราดูปุ๊บเนี่ยเราเห็นแล้วว่าแบบเขามีเกณฑ์ที่จะต้องประสบอุบัติเหตุเลือดตกยางออกแน่นอนเลยเพราะฉะนั้นวิธีการแก้เคล็ดก็คือคุณก็ไปทำให้เลือดคุณออกซะ
ค่ะ อือ ๆ ๆ อืม
นั่นก็คือแบบอาจจะไปขูดหินปูนนะฮะหรือ
ไปบริจาคเลือด
ไปบริจาคเลือดก็ได้นะฮะมันก็สามารถที่จะแก้ได้ตรงนี้
อือฮึ
นะครับอ่าวันไหนแล้ว
อ่าเริ่มมีทะเบียนรถมีอะไรมาแล้วอันนี้วันจันทร์อังคารต่อไปพุธค่ะ
อ่าวันไหนละ อาทิตย์จันทร์อังคารอาพุธครับคนที่เกิดวันพุธนะฮะวินาศกระดุมพระวินาศการเงินของคนวันพุธค่อนข้างแย่มากเลยสัปดาห์นี้นะฮะมัน
<coughs> ไม่เป็นไร สัปดาห์ที่แล้วเขาดีไง
มันติด เออมันติดขัดอ่ะมันไม่คล่องตัวนะมันจะมีรายจ่ายอะไรก็ไม่รู้แหละเข้ามาแบบว่าเยอะแยะเลยอ่ะลุงลัง
อือฮึ
นะครับสัปดาห์นี้ก็ค่อนข้างหนักนิดนึงนะฮะนะฮะพฤหัสจานเธอ
ค่ะ
พฤหัส
สัปดาห์ที่แล้วลาภะลาภะนะ
มาดูดิปัตตนิกัมมะสุภะฮะดีนะฮะ ลูกค้าเข้าดีดี
อืม
สำหรับคนที่ทำธุรกิจหรือว่าทำมาค้าขายนะครับ
อือหือ
ลูกค้าเข้าดีอุดหนุนดีส่วนคนที่มีปัญหาเรื่องการเงินจะมีคนเข้ามายื่นมือให้ความช่วยเหลือครับ
สุภะเลขอะไรคะ
สุภะเลขแปดกับสอง
อ๋อ ถ้าใครเกิดวันพฤหัสแล้วแบบอยากได้อะไรเป็นโชคลาภบนขอนะคะ
เนี่ย เออ
พระราหูหรือว่าพระแม่ต่างๆที่วัดแขกเออ
เออ เออ
พระเทพผู้หญิง
แต่พูดถึงลาภลอยลาภลอยไม่มีนะคนที่เกิดวันพฤหัสลาภลอยไม่มีหรอกกรรมะขึ้นมาเต็มๆเลยมันต้องเกี่ยวกับการทำงานเท่านั้นครับนะครับ
อือฮะ ต้องทำงาน อ่า ค่ะ
อ้าววันศุกร์แล้วคนที่เกิดวันศุกร์นะครับพันธุสุภะสุภะแม่มันดี
วันศุกร์ค่ะ เย้
คนที่เกิดวันศุกร์การเงินดีฮะ
วันศุกร์สัปดาห์ที่แล้วเหมือนเขาก็ดีนะ ถ้าจำไม่ผิดอ่ะ
สัปดาห์ที่แล้ว
เออ วันศุกร์ดีดี
ดีไหม
ดีความรักก็ดีวัน
เออก็เหมือนจะดีเนาะ
เออดี
เหมือนจะดีเนาะ
ดี
สัปดาห์ที่แล้วดีสัปดาห์นี้ก็ยังคงดีต่อไปเรื่อยๆ
เย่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 
นะฮะ คิดริเริ่มหรือจะทำอะไรต่างๆหรือถ้าคิดจะลงทุนอะไรต่างๆสามารถทำได้เลย
อืม
นะครับนะอ่าวันเสาร์ปิดท้ายครับ
ค่ะ
ปุตตะปุตตะเจ็ด
ปุตตะปุตตะ
จริงๆมันเหมือนดีนะ
อืม
ปุตตะปุตตะเนี่ยนะฮะแต่มันจะมีแบบเล็กๆน้อยๆอ่ะเรื่องเล็กๆน้อยๆคือดีแต่ว่าไม่ได้ดีแบบอู้ฟู่จะมีแบบเล็กๆน้อยๆอาจจะไม่ได้มาในรูปแบบของเงินอาจจะเป็นรูปแบบของได้ของสวยๆงามๆนะ
อือฮึ
มีคนให้ของกำนันของขวัญมานะครับหรือว่าแบบลูกหลานมีข่าวให้เราได้ชื่นอกชื่นใจอะไรประมาณนี้นะครับผมนะก็ถือว่าดีถือว่าดีไม่เสียหายแต่สู้วันศุกร์ไม่ได้
อือฮึ
วันศุกร์เขาเด่นสุดเลยสัปดาห์นี้
สุภะสุภะเลย
ครับวันศุกร์นี้เด่นสุดเจ็ดวันฮะครบ
ครบแล้วทีนี้มาดูกันบ้างว่าเจ็ดไปแล้วเมื่อสัปดาห์ก่อนนู้นเราพูดถึงเลขตองนะคะว่าในเรื่องของความเยอะความน้อยนะคะ
ครับ
เลขทีเนี้ยมาดูเลขที่มีสี่ตัวกันบ้าง
เออ
ถ้าในหลักของเลขศาสตร์หรือหลักของการวางเบอร์เราจะเรียกกันว่าเลขโฟร์ โฟร์ก็แปลว่าสี่ส่วนใหญ่เลขโฟร์อ่ะ
อืม ครับ
มันเยอะเกินไปในเบอร์โทรเรามีเจ็ดเบอร์อ่ะแล้วมันมีเบอร์เนี้ยอยู่สี่เบอร์อ่ะ
อืม โอ้โห
มันดียากมาก
มันเยอะนะ
และอยากมันสวยเลขมันสวยแต่มาดูกันค่ะว่าสี่เลขของสี่กลุ่มเลขโฟร์เนี่ยอย่าใช้เลยเพราะอะไรนะคะ
เออ เห็นบ่อยเห็นบ่อยในเฟซอะ
เห็นบ่อยเพราะว่ามันสวยเบอร์สวยจำง่าย
ประมาณ ประมาณเพจเออประมาณเพจที่ขายเบอร์สวยๆอะ
และมักจะขายแพงด้วยแต่มันส่งผลร้ายโอ้เป็นแสนก็มี
เออแพงด้วยนะเป็นหมื่นนะ ครับ
เอออ่ามาดูอันแรกนะคะโฟร์หนึ่งนะคะหนึ่งนี่คือดาวอาทิตย์
ครับ
พระอาทิตย์สี่ดวงขึ้นพร้อมกันเป็นไงอ่ะ
ดวงเดียวก็แย่แล้ว
ใช่ค่ะแค่หนึ่งหนึ่งคู่เนี่ยก็ทำให้ชีวิตมีแต่ความรุ่มร้อนแล้ว
เออ
เพราะหนึ่ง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 โอเคคุณจะประสบความสำเร็จอาจจะรู้สึกว่าขึ้นได้เร็ว
อืม
มีเกียรติยศมีศักดิ์ศรีแต่สิ่งที่จะตามมาหลังจากคุณขึ้นที่สูงแล้วมันคือความร้อนระอุปัญหาต่างๆนานามากมายและต้องระวังเรื่องของความเจ็บป่วยเกี่ยวกับระบบเลือดในร่างกาย
ครับ ครับ
คุณจะรู้สึกว่าใจร้อนและมีอาการตัวร้อนเป็นไข้ได้ง่ายกว่าคนอื่น
เออ
ต้องระวังโรคเกี่ยวกับระบบประสาทในสมองแล้วก็เส้นเลือดฝอยในสมองพวกสโตรกต่างๆระวังเลยนะคะหนึ่งหนึ่งหนึ่ง
โอ้โฮ ครับ อืม
เคล็ดลับในการที่จะใช้เบอร์นี้ให้มันดีก็คือใช้แค่แป๊บเดียวใช้พอเช่นสมมติคุณอยากจะเลื่อนตำแหน่งหรือเป็นแบบหัวหน้าปุ๊บเอาเลขนี้มาใช้ก่อนเพื่อให้มันไปถึงตรงนั้นปุ๊บแล้วเปลี่ยน
เออ ครับ แล้วมันจะต้องนานแค่ไหนล่ะ?
ก็จนกว่าจะได้ไงซึ่งบางคนอาจจะไม่ได้ก็ได้นะเพราะว่าบางทีมันมันร้อนเกินไปแต่ว่าพอใช้ปุ๊บอย่างพวกเลขเลขมังกรหรือเลขอะไรต่างๆนานาที่มันแรงๆอ่ะเราจะแนะนำลูกดวงเสมอว่าพอใช้จนได้อย่างที่ปรารถนาแล้วเนี่ยก็เปลี่ยนนะ
เออ อืม อา
เพราะว่าใช้ไปนานๆบางคนดวงไม่ได้ไงแต่ถ้าบางคนดวงได้ก็คือใช้ได้แต่
ครับ เอาไว้ใช้ชั่วคราว
อ่าแต่อย่างเงี้ยคือใช้เพื่อแบบ up up level ในการขึ้นตำแหน่งขึ้นอะไรพอได้ตั้งใจแล้วกลับมาใช้เบอร์ปกติดีกว่านะ
เออ อาโอเค
ต่อไปค่ะ โฟร์ สอง เลขสองเนี่ยเป็นเลขของความรัก emotional เรื่องของอารมณ์เรื่องของเงินทอง
อืม
มันดีนะถ้าซักตองสองอ่ะจะก็ยังพอได้แต่สองสองเนี่ยก็ยังทำให้ใจมันแบบโลเลอ่ะแล้วพอมันเป็นสอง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 ปุ๊บคนเนี้ยจะเป็นคนที่ใจอ่อน
ครับ อืม ครับ
ความรักเนี่ยรักคนง่ายแล้วก็มักจะมีปัญหาถูกเอาเปรียบจากความรัก
เออ โอ้โฮ
หาเงินเก่งเงินเข้ารัวๆแต่พอได้เงินมาก็จะหมดไปเพราะอารมณ์
ครับ อืม เออ
ชีวิตไม่มีความแน่นอนมันเหมือนเลขสองมันเหมือนน้ำอะค่ะที่แบบว่าไปตามกระแสไปอยู่ในถ้วยก็เป็นรูปถ้วยลงกระมังก็เป็นรูปกระมังลงแม่น้ำก็ขยายตัวนะคะ
ครับ แล้วมีแนวโน้มจะถูกชักจูงได้ง่ายด้วยไหม?
ใช่ค่ะเพราะว่าจะใจดีใจอ่อนเลขสองเป็นเลขของการดูแลไงเป็นคนที่ใจอ่อนมีน้ำใจแต่ก็มักจะมีคนที่แบบรู้ทันแล้วก็เหมือนกับรู้ว่าเอ้ยคนนี้ใจอ่อนใจดีไปเอาเปรียบมันซะเลยอะไรเงี้ย
อืม ครับ เออ
มักจะทำเนี่ยจะจะโดนคนมาเอาเปรียบเพราะความใจดีต้องระวัง
ครับ อืม
ต่อมาค่ะอันนี้อันตรายค่ะสาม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 นะคะเป็นเลขโฟร์ สามเลขสามคือดาวอังคารนะคะ
ครับ
สามสามนี่เป็นเลขอุบัติเหตุ
อื้อฮือ
แต่พอสาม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 เนี่ยเป็นเลขแบบต้องเรียกว่าเป็นเลขมหันตภัยเลยค่ะเพราะว่ามันเหมือนกับความร้อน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 
โอ้โฮ นะ
ร้อนแรงมุทะลุดุดันไม่
เออ
ดุดันไม่เกรงใจใครอย่างเงี้ยเลยแบบมันจะมีแต่เรื่อง
เออ นะ
<laughs> สิ่งที่ดีคือคนที่คนที่ใช้สาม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 เนี่ยข้อหนึ่งที่จะเห็นคือเขาจะฟิตมากจะเป็นคนที่มีฝีมือ
ครับ
ถ้าเป็นช่างต่างๆช่างกลึงช่างฝีมืออ่ะจะเป็นคนที่มีฝีมือดีแล้วก็ขยันแบบหาตัวจับยากอย่างกับแบบอัดใบกระท่อมเข้าไปสักโหลนึงอะค่ะประมาณนั้นแต่สิ่งที่ไม่ดีเลยคือเขาจะหงุดหงิดง่ายมากอารมณ์ร้อน
เออ เออ
น้อยใจเก่ง
เออ
น้อยใจคิดแล้วคิดอีกโทษตัวเองแต่พอถึงเวลาที่แบบจะต้องทำอะไรอ่ะต้องทำด้วยตัวเอง
ครับ
ไม่มีคนสนับสนุนเป็นคนที่ขาดเสน่ห์อย่างรุนแรง
ครับ โอ้โฮ
สามสามกับหนึ่งสามในเวลาที่มันอยู่ด้วยกันมักจะทำให้ขาดเสน่ห์
ครับ
แม้เป็นคนสวยเป็นคนหล่อแต่คนมองมาจะรู้สึกว่าเราอะขาดเสน่ห์
อา
อย่าใช้ความรักจะพัง
ครับ
เราจะขยันอย่างเดียวแต่เราแบบไม่ได้รับการโปรโมทจากหัวหน้าอะไรอย่างเงี้ยคืออย่าใช้
ไม่ค่อยมีใคร ไม่ค่อยมีใครกล้าเข้าใกล้ด้วยบางที
และมักจะเลือดตกยางออกเป็นประจำ
โอ้โฮ
สามสามเป็นเลขอุบัติเหตุและเลขผ่าตัดนะคะแล้วพอสาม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 ล่ะสี่ตัวแปลว่ามันก็มีพลังในการผลักให้เราอะเจอเรื่องแบบนั้นได้ง่ายขึ้นและรุนแรงขึ้น
ครับ ครับ ครับ
ยิ่งถ้าคุณเกิดวันพุธ
อืม
มันเป็นกาลกินีกาลกินีสี่ตัวพังเลยนะคะ
โอ้ เละครับ
อย่าใช้อีกตัวหนึ่งที่อันตรายแบบสุดๆสุดๆสุดๆเจ็ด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 ค่ะ
นั่นคือ โอ้โฮ
อันนี้เป็นตัวเลขถ้าเป็นคนที่ทำงานอสังหาริมทรัพย์หรือว่าเป็นแบบคนที่ ทำเกษตรส่งออกอะไรอย่างเงี้ยก็พอใช้ได้แล้วถ้าเลขเจ็ดคุณไม่ตกภพเสียเลย
ครับ
ถ้ารวยคือรวยยาวแต่มันจะรวยหรือมีเงินบนความเครียดความทุกข์อุปสรรคต่างๆนานา
อา เออ ครับผม
ข้อดีคือมันทำให้เราอดทนต่อสภาวะกดดันต่างๆได้ดีแต่ข้อเสียคือคุณจะเครียดคุณจะปวดเนื้อปวดตัวคุณจะมีโรคซึมเศร้าแล้วก็
ครับ ครับ เออ
โรคออฟฟิศซินโดรมเป็นของแถมบางคนเป็นผื่นเป็นภูมิแพ้
นั่นแหละ เออ
นะคะชีวิตจะมีแต่ความหม่นหมองหดหู่
โอ้
ไม่มีความสุขและ
ครับ
แค่เจ็ดเจ็ดเนี่ยก็เป็นเลขที่เกิดว่าคนที่เรียนทางเลขศาสตร์จะรู้ว่าเป็นเลขของโรคซึมเศร้าในระดับที่ว่าบางคนอาจทำร้ายตัวเองได้
โอ้โฮ
เราเคยเจอลูกดวงเจ็ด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 มาแบบเนี้ยเขาบอกเลยว่าหนูไม่อยากอยู่แล้ว
ครับ เออ
พอเปลี่ยนไปพี่หนูได้งานใหม่นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ควรใช้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าเห็นแก่เลขสวยค่ะเวลาที่เลือกเบอร์อืมอย่าซื้อเบอร์ทางอินเทอร์เน็ตอ่ะอย่าเชื่อเบอร์ตามอินเทอร์เน็ตอันนี้เชื่อเชื่อคนดีกว่าค่ะเพราะว่าอินเทอร์เน็ตเขาไม่รู้ดวงเราไม่รู้ฐานชะตาเออ
ครับ เออ อย่าเห็นเลขสวย เออ ครับ เลขสวยจำง่ายนะฮะพังมาเยอะแล้วนะครับ นะครับ ขอบคุณโพชงฮะ เครื่องดื่มน้ำสมุนไพร สามสิบสอง ชนิดครับ เหมาะสำหรับทุกคนนะฮะ การันตีรางวัลชีวจิตและยอดขายกว่า หนึ่ง ล้านขวด เดี๋ยวช่วงหน้ามาวิเคราะห์ชื่อกันครับ